สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียร์ชาแนลนะครับกับหมูอ้วนจอมซ่านะครับ เสียงอะไรไปกินอาหารไหมเดี๋ยว สวัสดีครับผม FC ทุกท่านทุกคนที่น่ารักนะครับผมเนาะ ที่ยังติดตามนะครับผมเนาะ ก็วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ ตรงนี้ก็เป็นวันหยุดของหลายๆคนนะครับผมเนาะ ศุกร์13ด้วยครับ มานี่เลยมานี่เลย ลมแรงนะครับวันนี้ หมูมานี่มา เร็ว กำลังลุงเดียกำลังหนังปลาเลาะหมูนะกินอาหารอยู่นะครับส่วนดีๆบุญรอด แล้วก็ยิ่งเล็กกินกันเรียบร้อยแล้วนะครับ นุ่นเสียงโวยวายอยู่กับป้านาง กินเร็วอิ่มยังน้องอิ่มยังเก่งเร็ว กินเร็ว ไปเที่ยวไปไม่ไปอ่ะเที่ยว ไปไม่ไปอ่ะ พอบอกกันไปเที่ยวนะครับได้ยินคำว่าเที่ยวหูผึ่งครับผม รู้เรื่องอ่ะ ไปแม่นางไปเที่ยวดีกว่าไป เด็กไม่กินข้าวไม่ต้องพา อ่ะ พาดีดีไปเที่ยวดีกว่า นะดีดีกินข้าวเสร็จแล้ว ดูกินนะ ดู จากเมื่อก่อนไม่ค่อยยอมกินน้ำนะครับต้องใช้ สลิงนะครับปอน แต่ดูกับตัววันนี้ โอ้มันแซ่บขนาดนั้นเลยเหรอ่ะอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เอาหมู ปอก่อน กำลังกินอยู่ โอ้ยยังไม่เที่ยวก่อนหรอกยังไม่เที่ยวก่อน คุณแม่ก็มาครับ ยังไม่เที่ยวก่อน เอามากินก่อนเร็ว
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เร็ว
เอากับข้าว
เร็วปนางทำกับข้าวนะครับผมเนาะอยู่ในครัว เร็วกินให้หมดเร็วเดี๋ยวไปเที่ยวไป ไปเที่ยวไหมเนี่ยไปไหมเนี่ย มากินเร็วคนเก่งเร็วเอา โอ้ยไก่เก่งสู้หมูได้ นะดีดียังไม่เก่งเท่าเลย เอ้ย บุญรอดยังไม่เก่งเลยมานี่มาเร็วกินให้หมดมาเร็ว มา เร็ว กินให้หมดเร็ว เก่ง คำนี้เปื่อยนะครับผมนะ เดี๋ยวเขากิน อาหารเลยเสร็จนะครับ เดี๋ยวแม่ก็ เสร็จก็นำนมนางก็ใช้เสื้อผ้าให้นะครับแต่ส่วน จิ้งเหล็ก ดีๆบุญรอดใส่ไม่ได้ครับ FC ขอบคุณมากๆนะครับที่ซื้อเสื้อผ้ามาให้เด็กๆนะครับ แต่ก็อยากจะบอก FC ตรงนี้เลยครับ ว่าเขา กัดเลเตหมดครับ นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงกับเรื่องความหนาว นะครับลุงเดียกับป้านางจัดการ แม่ก็หนาวนี่ครับ พอเสื้อผ้าใช้ไม่ได้นะครับ ก็ช่วยกันดึงแตะกัด หมด ดึงกัดได้ลุงเดียไม่ว่าครับผมเลิกกินเข้าไปด้วยครับ ปล่อยเวลาตอนลุงเดียไปล้างของนะครับเป็นเศษผ้านะครับไม่ได้อันตรายเลยครับ แล้ว คนเก่งเร็วไปเที่ยวแล้วทั้งนั้นไปดีๆไป ไปบนรถไป หมูไม่ไปไม่ยอมกินข้าว ไปเอากินให้หมดเร็วรีบกินให้หมด ก็จะไปเที่ยวแล้วเร็ว ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ FC เด็กๆ ตกตัวอยู่สุขสบายดีครับ นี่ตะกี้ลุงเดียไปตุลานะครับกับป้านาง ไม่ได้พาหมูอ้วนไป ใส่อาหารใส่ข้าวได้ไหวไม่ยอมกินครับเนี่ย จนลุงเดียป้านางกลับมานะครับเนี่ยตึงได้กินครับ ไอ้เรื่องกินข้าวแน่แน่แน่ ยากเย็นเนี่ยเรื่องบอกว่าเที่ยวหูเพิงไปเที่ยวดีกว่าไปลุกไป ไปเที่ยวนานเนี่ยนะ ลุกพึดเลย ไว หูนี่ดี เร็วกินข้าวหมดเร็ว ไปแล้วทั้งนั้น ไปแล้วจะไปไม่ไปอ่ะ ถ้าไปต้องกินข้าวก่อนดูทำหน้าทำตาดูครับเหลเลี่ยม ดู สงสัยหมูไม่ไปอยากอยู่บ้านทั้งนั้น อะ อยากนอนอยู่บ้านไปแล้วทั้งนั้น ไปแล้ว นะ ทันทีเห็นไหมครับ แต่เรื่องเที่ยว กินเร็วกินข้าวเร็วเร็วเร็ว เร็วเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นเร็วเร็วเร็วน่านอนเลย น่ารักเกิน ไม่ไปอ่ะ ไม่ไปอ่ะ ฮะ ไม่ไปอ่ะ ไปไม่ไปอ่ะ นอนเลยครับ ดู แสดงว่าไม่ไปแสดงว่าไม่อยากเที่ยวคืนวันนี้ฮะ น้องไม่อยากไปอ่ะ ฮะ นอนเนาะ ถ้างั้นนอนเนาะ ไม่ยิน นี่ เอาอีกไหมนี่ ฮะ เอาอีกไหม ถ้างั้นไม่ต้องไปนะ ดูครับ ดูสายตา เจ้าเล่ห์ ไปไม่ไปอ่ะ หูนั่นทำจมูกฟุดฟิตฟุดฟิต หูนี่พึง พอบอกจะไปเที่ยว ไปละ ไป นานนะ <laughs> แต่กินไม่หมดก็คือไม่ต้องไป ง่ายๆกับพ่อ นะ ไม่กินก็ไม่ต้องไป จบนี่ นานหันมอง กินเร็ว กินให้หมดเร็ว ได้ไปเที่ยวเร็ว เร็ว ลุกเร็ว กินข้าวเร็ว มาแล้ว ไปแล้ว มันมีเด็กไม่อยากไป เด็กไม่อยากไปเที่ยวเว้ยวันนี้อยากนอนบ้านนะ แสดงไม่อยากไปเที่ยวใช่ไหม มานั่งไป สตาร์ทรถไปเร็วไป หายกันไปบ้างกับพวกมั่วร้อกันไปบ้าง <laughs> ยอกกันไปบ้าง กับความสุขอีกแบบครับ เนาะ ไม่ต้องปรุงแต่งครับผม เด็กๆธรรมชาตินะครับ ไม่ต้องมีคอนเทนต์ จะมามู อยากไปเที่ยวก็ไป อ๋อ อยากไปเที่ยวไหม <laughs> อยาก <laughs> หรือไม่อยากไป นอนบ้านเนี่ย นอนเนี่ย นอนนะ ถ้างั้นนอน นะ นอน วันนี้อารมณ์ไม่ดีตรงไหน อะ เด็กไม่อยากไปเที่ยวเว้ย วันนี้แปลก <laughs> งอนเหรอ ตะกี้ที่เขาไม่พาไป เขาไปธุระ เข้าใจไหมอะ ไปไม่ไปอะ ไปนอน งั้นจบ เห็นไหมครับ FC ดูสภาพนอน ถ้าไปก็ลุกขึ้นกินให้หมด แต่ถ้าไม่ไปก็นอน ไม่ต้องกินข้าว นะ แต่คนนอนกินข้าวไม่ได้ เข้าใจไหม แต่ถ้าคนอยากไปเที่ยวต้องกินข้าวได้ กินให้หมด ลุกเร็ว กินข้าวเร็วเร็วเร็ว เหลือนิดเดียวเร็ว เก่งเก่ง เอาเร็ว เอาหมูเก่งเร็วเร็วเร็ว เร็ว เออ หมูเก่งเร็วเร็วเร็ว แสดงว่าไม่อยากไป ไม่อยากไปเที่ยว อย่านะ อย่านะ ตรงนั้น โอ้ แสดงไม่อยากไปเที่ยวนี่ โอ้ เนาะ โอ้ งอนครับ งอน <laughs> ต้องหายใจ <laughs> โอ้ ครับผม ครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็ฝาก FC นะครับ เด็กๆมาสวัสดีเนาะ ฝาก FC เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเนาะ อย่า อย่าทิ้งกันไปเนาะเด็กๆเนาะ บางทีลุงเดียได้ลงคลิปบางไม่ได้ลงบางนะครับผมบางทีธุระนะครับผมเนาะ นะครับแต่ก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆกับผมความเป็นอยู่ของเด็กเป็นยังไงบ้างเนาะ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับที่ว่ามีจิตใจดีจิตใจเมตตาและก็ให้กำลังใจกันมาตลอด นะครับก็มีความสุข ความเจริญ นะครับ สุขกายสุขใจนะครับผมเนาะ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม วันนี้เด็กมันไม่อยากไปเที่ยวครับ สวัสดีครับผม